เป็นจังใดแน่พี่น้องสำหรับมื้อวานนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ออกรายการทีวี ไม่หมดหนี้เสี่ยงโชค ออนแอร์เมื่อวานนี้หกโมง้แลง
โอ ยพ่อใหญ่
ฮะ
เมื่อวานอัดรายการอันบ่แม่นอัดรายการถ่ายคลิปแล้วพี่น้องหกโมงเข้าไปในบ้านข่อยตื่นเหมิดคนในหมู่บ้าน
เออ
ข่อยนึกว่าแม่นคนสิฆ่ากันพ่อใหญ่
อันห้องเบิ่มเบิ่มนั่น
ฮ้องวืมวืมข่อยว่าแม่นผู้ใดเป็นอีหยังอันผู้ใดโศกผู้ใดหมานอีกคือบ่แม่นวันที่หนึ่งวันที่สิบหก
เออ เออ
บัดเข้าไปเบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ยพากันเบิ่งรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค
เออ
ข่อยก็เลยว่าอีหยังสิกระดอกกระเดียขนาดนั้นพ่อใหญ่
เออ
เอ่ออีแม่ตู้ข่อยเข้าไปนี่ข่อยพ้องแต่ข่อยเห็นหน้าข่อยแม่นบ่มาแล้วมาแล้วพะนะข่อยเลยว่ามันดีใจว่าเห็นหน้าข่อยมาอีแม่ตู้ข่อยนี่ละ
ไผ่ เออ
อืมข่อยก็เลยว่าเอาแม่เป็นหยังเจ้าคือสิตื่นเต้นดีใจแท้กูบ่ได้ดีใจว่าเห็นหน้ามึงมาพะนะ
เอาอยู่แล้ว
เอาเจ้าดีใจอีหยังอุ๋งอิ๋งมาแล้วพะนะ ข่อยก็เลยถามมื้อวานนี่ผู้เฒ่าผู้แก่
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งทั่วทั้งประเทศนั่นล่ะบ่เฮ็ดงานเหตุการณ์ดอกมื้อวานช่วงหกโมงแลงบ่พ่อใหญ่
อืม
จ้องอยู่หน้าโทรทัศน์นั่นล่ะพี่น้องเพื่อรอรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค
อืม แม่น
มื้อวานนี่น้องเป็นศิลปินรับเชิญพ่อใหญ่
อืม
หอบฝันมาหลังฮ้านโอ้ยสะกดทุกสายตา
กูกับฟ้าเมียไปเบิ่งคือกัน
หอบฝันมาหลังฮ้านแล้วกะอีหยังน้ำตาอีหลาหน่อยมื้อวานนี่ถือว่าพลังเสียงของน้องนี่มาเต็มๆเลยสุดยอด
ผู้ใดได้เบิ่งแน่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาแน่เด้อมาเว้าสู่พ่อใหญ่ผานฟังแน่ว่าเป็นคือกันบ่
แม่นค่ะ
มื้อวานนี้จากการที่พ่อใหญ่ผานได้เฝ้าสังเกตการณ์ด้าน
ค่ะ
หน้าจอทีวี
เป็นจังไดพ่อใหญ่
ช่องยี่สิบสามสิ่ง อ่าหลายๆสิ่งที่พ่อใหญ่ผานสังเกต
อีหยัง
บ่ว่าสิเป็นคณะกรรมการ
ค่ะ
มีผู้ใดแน่ที่พี่น้องหมู่บ้านนี่มีตั้งแต่ผู้ทรงคุณวุฒิเด้ผู้คำวอดอยู่ในวงการ
แม่น ก็สิมีผู้ใดแน่ล่ะ
เพลง
พี่สุนารีราชสีมา
อืม
อ่าพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ชัยยามิตรชัยแล้วก็มีศิลปินอีกท่านหนึ่งที่ถือได้ว่ามี เอฟ ซี แฟนคลับเยอะมากๆพ่อใหญ่
เสนาลิง
นั่นก็คือบ่แม่นพี่เสนาลิงเพิ่นก็มี เอฟ ซี อยู่แต่บ่ได้หมายถึงพี่เสนาลิง
อืม อ๋อ
พี่ไรอันกาดบัณฑิตนี่ถือได้ว่าเป็นศิลปินที่ มี เอฟ ซี แฟนคลับหลายอีกผู้หนึ่งพี่น้อง
แม่นอันนั้นนักร้องประกวดที่ว่าได้แชมป์หลายๆสมัยนั่นบ่
แมนจนถึงกับขนาดที่ว่าเพิ่นยอมสละตำแหน่งแชมป์เด้ก่อนหน้านี้เป็นนักร้องสาย
สละตำแหน่งแชมป์
แมนค่ะเป็นนักร้องสายประกวดคือกัน
ป๊า ด บ่ใครได้ยินแหมสละตำแหน่งแหม
เอาเพิ่นได้หลายแล้วก็คือว่าเพิ่นอยากให้คนอื่นได้มีโอกาสมาสั้มผัสความรู้สึกของการเป็นแชมป์ว่าสิเป็นจังใด
โอ เออคือว่าคันเรายังร้องอยู่ก็สิเป็นแชมป์ต่อต่อไปอีกวันเถาะโอ้บ่แม่นสิเป็นร้อยกว่าสมัยพุ่นติน้อย
ค่ะ แมน อืม นั่นล่ะบัดที่นี่เป็นจังใดสำหรับมื้อวานเนาะเรียกว่าพ่อต่างๆน้องอุ๋งอิ๋งปรากฏตัวบนรายการไมค์หมุนนี่เสียงโชคบ่ว่าสิเป็น
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับทั่วทั้งประเทศหรือแม้แต่คณะกรรมการทั้งสามท่านพ่อใหญ่
อืม อืม
ทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผู้เดียว แล้วบ่จ้องซื่อๆพ่อใหญ่เทิงจ้องเทิงยิ้มนั่นแหมแม่นเป็นจังใดสันเด
อืม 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 อืม
แล้วบัดที่นี่จนว่าพิธีกรพี่เสนาลิงแม่นบ่
อืม
เล่าว่าเอาพากันเบิ่งอีหยังกระดอกกระเดียแท้ถ้าเป็นถ้าแปลเป็นภาษาบ้านเฮา
อืม
พี่ชัยยาเพิ่นว่าจังใดก็น้องเขาน่าดู
อา
ก็น้องเขาน่ามองจังซี่แหมอ้าวลองเป็นพิธีกรไปยืนคือน้องเบิ่งดูสิมีคนเบิ่งบ่จังซี่แหม
โอ้ อืม
พี่เสนาลิงเราก็เลยไปยืนเบิ่งคณะกรรมการหันข้างออกเมิดเลยเมื่อวานก็ถือได้ว่าเรียกอ่าสร้างสีสันเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
แล้วเป็นจังใดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง
อืม
คงความเอกลักษณ์ของคนอีสาน
อา
เว้าเป็นภาษาท้องถิ่นเว้าเป็นภาษาอีสานนี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้
คนเฮาถนัดสิ่งใดเฮ็ดให้มั่นใจตัวเองเลยพ่อใหญ่
อืม
เออบ่ต้องอยากอายที่สินำเสนอในความเป็นตัวตนของของเจ้าของ
อืม บ่ต้องอยากอายว่าเป็นคนอีสานพี่น้อง
อืม บ่ต้องแม่นค่ะเฮามั่นใจเฮาเว้าไปเลยจังซี่แหมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือกัน
อืม อืม
นี่ล่ะถือว่าสุดยอดอีหลีมีความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
แล้วมื้อวานสิ่งหนึ่งที่เฮาสังเกตได้สัมผัสได้รู้สึกได้พ่อใหญ่
ป๊าดโถ เว้าเป็นตา
หึ
เว้าเป็นตาออนซอนจะได้
เอาเป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
ซื่อ อั่น สัมผัสได้ สื่อได้พู้นเดะ
สัมผัสได้สื่อได้รู้สึกได้
เอ้าเป็นคือกูบ่เอา มึงลองเว้าเบิ่งกันน่ะ
เอาหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งสิเรียกว่าผ่านรายการมามากมายหลายรายการแล้ว
อืม
ทางช่องหน้าจอทีวีแม่นบ่
อืม
มื้อวานนี่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือน้องบ่ตื่นเวที
อืม
เวลาตอบคำถามพิธีกรหรือว่าคณะกรรมการถามจังซี่น้องสิบ่แสดงอาการประหม่าหรือว่าตื่นเต้น
อืม
มีสติในการตอบทุกคำถาม
อืม
สุดยอดอีหลีพอเพิ่นก็นั่งให้กำลังใจอยู่ทางด้านหน้าเนาะเพราะว่ามื้อวาน
อืม อ๋อ บอสบ่ได้มาเอ่อ
มื้อ
ร่วมอัดรายการแม่นบ่
แม่นค่ะมื้อวานเพิ่นอ่าก็คือว่าเพิ่นมาให้กำลังใจลูกซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เข้าร่วม
อืม ให้กำลังใจ เออ อา
รายการจังซี่แหม
เออ
อืมนั่นล่ะ
แล้วพี่น้อง
จั่งใด
มื้อวานนี่ ดีใจแทนลูกแทนเต้า
ค่ะ
เห็นคณะกรรมการทั้งสามท่าน
ค่ะ
ว่ากันว่าเพิ่นผ่านนักร้องศิลปินมาบ่
นับบ่ถ้วน
นับบ่ถ้วนอีหลี
ค่ะ
แล้วพอแต่เห็นอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ตาค้างกันเบิด ก็คือว่า
หลายคนค่ะ
แล้วนอกจากคำว่าตาค้างแล้ว ในดวงตามีประกายแบบฮักเด็กน้อยคนนี้แล้วอิหยังประมาณเนี่ย
สายตาแห่งความสุขจั่งซี้เนาะคือจั่งว่าเบิ่งน้องแล้วมีความสุข
สายตาแบบอบอุ่น แม่น อืม
นี่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นว่าบางคนบ่ทันได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหม
อืม
อ่าศิลปินระดับแถวหน้าของเมืองไทยหลายๆคนบ่ทันได้เห็นตัวจริงของน้อง บางคนก็สิสงสัยว่าเป็นหยังเด็กหญิงคนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
กระแสน้องจังมาแฮงขนาดนี้ หลายๆ คนเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่ากระแสของน้องอุ๋งอิ๋งนี่มาแฮงอีหลี
อืม
บางคนบ่ทันได้เห็นตัวจริงก็สิเกิดความสงสัย เป็นหยังกระแสจังมาแฮงขนาดนี้ เป็นหยัง
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับน้องจังหลายขนาดนี้
อืม
พอหลังจากที่ได้เห็นตัวจริงของน้องเนาะ บางคนพ่อใหญ่เว้าเป็นเสียงเดียวกัน
อืม
บ่สงสัยบ่สงสัยว่าเป็นหยังอุ๋งอิ๋งจังมี เอฟ ซี แฟนคลับหลายขนาดนี้
อืมสร้างปรากฏการณ์ใหม่พี่น้อง
ค่ะ
ตอนนี้ผู้เฒ่าแถวบ้านพญาผันหลังจากที่ว่าเทปนี้ on air ออกไปโทรหาลูกวุ่นๆมื้อเช้านี่
ค่ะ อืม เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
สิให้ลูกมาติดเน็ตให้
เอ้า ติดเน็ตเฮ็ดหยัง
เอาสิเบิ่งอุ๋งอิ๋งนี่ไปบัดนี้
โอ
เออ
้
จากที่บ่เคยเบิ่งได้ยินแต่คนเว้าอุ๋งอิ๋งบ่เคยเบิ่งก็เลยบ่ใครสนใจนั่นนะเออเขาก็ว่าดังอยู่นั่นแหล้วก็ฮู้ได้ยินอยู่ว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งบ่เคยได้เบิ่งแต่ว่า
ค่ะ อืม บางคน ค่ะ บางคนได้ยินแต่ชื่อค่ะ
เพิ่นเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของรายการไม่หมดหนี้
อืม
เออ เสี่ยงโชค
เนี่ย เป็นจั่งใด
พอแต่ได้เบิ่งเมื่อคืนนี่พี่น้อง
ค่ะ
ฮ้องตายว้ายๆ
อืม
โอ้ยสะพ่อ
อืม
คนเบิ่งหลายตาหัก
ได้ยินบางคนก็บอกว่าเคยได้ยินแต่ชื่ออุ๋งอิ๋ง
เออ
อุ๋งอิ๋งจั่งซี้เนาะแต่ว่าเพิ่นเป็น
อืม
เอฟ ซี คือจั่งผู้เฒ่าจั่งซี้เพิ่นสิมักเบิ่งรายการประกวดร้องเพลง
อืม
คือจั่งไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนี่ก็ถือว่า
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าจั่งซี้แหม
อืม
อ่า หกโมงแลงมาก็นั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์ละเด้
อืม
แล้วเป็นหยังมื้อวานนี่ข้อยถามอีแม่ตุข่อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ข่อยว่าอุ๋งอิ๋งนี่ปกติข่อยก็เปิดให้เลาเบิ่งอยู่
อืม
อ่า ทางหน้าจอโทรศัพท์ในทาง
เออ
YouTube จั่งซี้แหม
อืม
บ่ว่าสิเป็นช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official จั่งซี้เนาะ
อืม
เป็นหยังพ่อตั้งแต่มาเห็นน้องปรากฏตัวบนรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค เจ้าคือตื่นเต้นขนาดนั้นแม่ข่อยเลยว่าจั่งซี้
อืม
ปานถูกรางวัลที่หนึ่งก็บ่ปาน
อืม
เลาก็เลยว่ามันคนละความรู้สึก
อืม
เบิ่งในโทรศัพท์มันก็สิเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
อืม
พอตั้งแต่มาเห็นน้องออกรายการทีวี มันสิเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
อืม
คือว่าความเป็นมหาชนจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ความเป็นแมสความเป็นมหาชนจั่งซี้แหม
อืม อืม
คือจั่งว่าดีใจนำจั่งซี้แหม
อืม
เห็นลูกหลานที่เจ้าของฮักเจ้าของชื่นชอบเจ้าของเชียร์เจ้าของดัน
อืม
ได้ไปออกรายการทีวี
อืม มึงฟ้าวหาเงินเปียง
เป็นหยัง
ไปซื้อ iPad ให้แม่สู <laughs> เอาจังจอใหญ่
จั่งจอใหญ่แม่นบ่
เราจังสิได้เบิ่งดี เออ
อืม
นั่นล่ะ ว่ากันว่าเมื่อวานนี่หกโมงแลงพี่น้องเอ้ยแต่เลยตนผู้เฒ่า
ค่ะ เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
น้ำหมากเฮียน้ำหมาก
เทิงเบิ่งเทิงยิ้ม
ซ้ายยายยังอยู่
แล้วเบิ่งแล้วบ่เบิ่งซื่อๆแหม เทิงเบิ่งเทิงยิ้ม
เออ
ข้อยก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือเทิงเบิ่งเทิงยิ้มซั้นเดะ
อันอันยิ้มก็บ่ว่าดอก
ข้อยก็จอบเบิ่งอยู่อา
ย้วน
<chuckles>
อันปากเพิ่นข้างตาเพิ่นก็เบิ่ง
เออ
เออ อันควบคุมบ่ได้
อืม
เบิ่งแล้วตื่นเต้น
เออ <chuckles>
น้ำหมากเฮียบาสี
ลืมคาวบ่
บาสีย้อยอยู่
<chuckles>
อ่อนซ่อนโอ้ยเมื่อวานนี่กูละหลงดีใจเบิดจังว่า
นี่ล่ะ ก็ถือว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
เป็นเรียกว่าเป็นสารแห่งความสุขของผู้เฒ่าผู้แก่อีหลี
แม่น
พ่อแม่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็มีความสุข
มื้อวาน กูดีใจเบิด
จั่งใด
กูได้ยินแต่เสียงอันแม่ใหญ่สูห้อง
อืม
โอ้ยพะนะ
อา
กูว่าแม่นแล้วเด้อตกเฮียนบ่เนาะว่า
<chuckles>
กู
เว้าบาปเลา
ฟ้าวว่าซั่นกูฟ้าวไปเบิ่งเออ
เออ เป็นจั่งใด
ฮะ
เป็นจั่งใด
เบิ่งอุ๋งอิ๋ง
<chuckles>
ถูกใจเพิ่นหลายกรรมการย่องถูกใจเพิ่นหลายว้ายพะนะนั่นล่ะเอ้าว่ากันว่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือ
เออ เพิ่น เออ <chuckles> ค่ะ
นักร้องที่ทรงอิทธิพลที่สุดในตอนนี้
ค่ะ
เออ ว่ากันว่าบ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักอุ๋งอิ๋ง เอาอีหลี
แล้วก็เชื่อว่าต่อไปนี่คนสิรู้จักน้องมากยิ่งขึ้น
อืม
แม่นบ่พ่อใหญ่
โอ้แต่ว่าสวยวันสวยขึ้นเด้ออุ๋งอิ๋งนี่เนาะ
ค่ะ ราศีจับ
ร้องเพลงก็ร้องดีขึ้น โอ้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยมื้อวานนี่ร้องสองเพลงแม่นบ่
อืม หมู่บ้านร้องสองเพลง
น้ำตาอีหล่าน้อย
น้ำตาอีหลาน้อยกับหอบฝันมาหลังฮ้านเนาะ
แต่ละเพลงนี่คือว่าสุดๆเลย
บอสโจแต่ว่าข่อย ข่อยออนซ่อนอยู่
อืม
ข่อยออนซ่อนข่อยตื้นตันแทนผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
บอสโจอ่าแล้วก็ทางพ่อเอกแม่น้อยนำเนาะเพิ่นคือสิดีใจแฮงแหม
อืม อืม
บอสโจนี่ความรู้สึกก็คือจังว่าโอ้ลูกเต้าที่เจ้าของผลักดันจังซี่แหม
อืม
มี เอฟ ซี แฟนคลับได้ออกรายการทีวีจังซี่แหม
อืม
เออแล้วก็นำเพลงที่เจ้าของได้มีส่วนร่วมเป็นผู้แต่งให้ลูกนี่ล่ะ
อืม
แม่นบ่ถือว่าคนรู้จักเพลงหลายยิ่งขึ้น หลายๆคนก็สิว่าโอ้ผู้ผู้ใดแต่งเพลงให้น้ำตาอีหลาน้อยจังซี่นะเพิ่นก็สิเกิดความรู้สึกอิ่มในหัวใจอยู่
อืม อืม โอ้ยดีใจละเนาะเพลงกะดังเนาะ
ดีใจเนาะ ค่ะ
นักร้องกะดัง
ค่ะ
ซ้ำบ่น้ำนักร้องก็เป็นลูกเจ้าของอีกเนาะ
อืม
มันก็เบิดเท่านั้นแล้ว
อ่ะจังสั่นล่ะพ่อใหญ่เก็บแห้งไว้ถ้าเว้าคลิปรุ่นพี่น้อง
แม่นบ่คัน ไว้ถ้าเว้าคลิปรุ่น ฮ้อนเงินเด้อพี่น้องเบิ่งให้แน่อย่าข้ามโฆษณาเด้อเดือนนี้ใส่เงินหลายๆข่อย
เอาจังสั่นละพี่น้อง
อืม สิไปซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่
<laughs>
เบิดเหรอ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายพี่น้อง
พ่อใหญ่คำผานไปแล้ว